皆さんこんにちはสวัสดีค่ะ ก็พบกับทาโนชินิฮงโกะภาษาญี่ปุ่นแสนสนุกกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็ขอทักทายเป็นภาษาญี่ปุ่นเนาะจำได้ไหมคะคอนนิจิวะแปลว่าอะไรนะคะคอนนิจิวะนะคะคือการสวัสดีตอนกลางวันนั่นเองนะคะ และวันนี้นะคะเราก็ยังคงมี ความรู้ภาษาญี่ปุ่นนะคะ มานำเสนอกันเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นะคะจะเป็นเรื่องอะไร มาดูเลยนะคะ จะเห็นจากภาพ เหมือนดูไม่ค่อยสบายเลยเนาะอาการไม่ค่อยดีเลยค่ะไอคอกคอกคอกแคกแคกอยู่เลยนะคะคุณลุง วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเกี่ยวกับการเจ็บไข้ได้ป่วยภาษาญี่ปุ่นกันนะคะ ภาษาญี่ปุ่นนะคะคำว่าเจ็บป่วยนะคะ เราจะพูดว่าเบียวคิ เบียวคินะคะเบียวคิแปลว่าการเจ็บป่วยนะคะจำได้ไหมคะคลิปก่อนหน้านี้พี่เคย สอนในเรื่องของอวัยวะต่างๆของร่างกายไปเนาะในบทนี้นะคะก็จะมีความเกี่ยวข้องกับของอวัยวะด้วยนะอาจจะไม่ได้เยอะมากนะคะ แต่ก็มีความเกี่ยวข้องกันนะคะ ดังนั้นถ้าใครจำคำศัพท์เกี่ยวกับอวัยวะได้นะคะ ก็จะสามารถเอามาประยุกต์ใช้ในการ บอกอาการเจ็บป่วยได้ด้วยนะคะโอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ อันแรกนะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับประโยคนะคะ เมื่อเราไม่สบายและเราต้องการความช่วยเหลือเนี่ยเราจะพูดยังไงได้บ้างนะคะอันแรกเลยนะคะ รู้สึกไม่ค่อยสบายนะคะ ภาษาญี่ปุ่นจะพูดว่าไทโชกะวารุยเดสไทโชกะวารุยนะคะไทโชนั่นหมายถึงสภาพร่างกายนะคะ ใช้คำช่วยกะมานะคะวารุยแปลว่าไม่ดี สภาพร่างกายไม่ดีนั่นคือรู้สึกไม่ค่อยสบายนั่นเองนะคะ และตัวอย่างที่2คือรู้สึกไม่ค่อยสบายเหมือนกันนะคะ แต่วิธีการพูดเขาเปลี่ยนไปคือคาราดาโนกุไอกาวารุยเดส
体の具合が悪いです。
คาราดะแปลว่าร่างกายนะคะ ใช้คำช่วยโนมาเชื่อมนะคะกวยแปลว่าสภาพนะคะ สภาพร่างกาย แล้วก็ใช้คำช่วยกะนะคะ ต้องการจะบอกว่า สภาพร่างกายนะคะ ไม่ดีก็คือกวยกะวารุยเนาะวารุยแปลว่าไม่ดีนะคะ อันนี้กรณีถ้าเราอยากบอกว่าเราไม่สบายเราก็ใช้2ประโยคนี้มาพูดได้นะคะ และประโยคถัดไปที่เราจะแนะนำก็คือนะคะ ร้านขายยาโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดอยู่ที่ไหนนะคะ คือถ้าเราต้องการจะ พอเรารู้สึกไม่สบายใช่ไหมคะ เราต้องการที่จะไปโรงพยาบาล หรือต้องการที่จะไปซื้อยาเนาะ เราก็อาจจะ ถามเขาว่าโรงพยาบาลกับร้านขายยาเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะคะก็ใช้ประโยคนี้มานะคะ一番近い薬局はどこですか一番近い薬局はどこですかอันนี้จะหมายความว่าร้านขายยาที่ใกล้ที่สุดอยู่ที่ไหนนะคะแต่เราต้องการจะบอกว่าโรงพยาบาลนะคะเราใช้病院มาแทนก็จะพูดว่า一番近い病院はどこですか一番近い病院はどこですかนะคะอิจิบังคือที่1นะคะจำได้ไหมคะเราเรียนตัวคันจิไปเนาะจิไคก็คือใกล้นะคะเป็นคำคุณศัพท์นะยักเคียวคุก็คือร้านขายยาตัวนี้ก็เลยจะแปลว่าร้านขายยาที่ใกล้ที่สุดนะคะแล้วก็มีคำบ่งบอกถึงคำถามคือโดโคเนาะที่ไหนเดสแล้วก็ตามด้วยเดสกานะคะเป็นการแสดงคำถามนะ ต่อมานะคะมีร้านขายยาโรงพยาบาลอยู่ใกล้ๆไหมอันนี้คือความหมายใกล้ๆกันเลยเนาะแต่ประโยคเมื่อกี้ก็คือจะใช้คำแสดงคำถามโดโคมาว่าที่ไหนนะคะแต่อันนี้คือบอกว่ามีนะคะใช้อาริมัสเข้ามานั่นเองนะคะภาษาญี่ปุ่นจะพูดว่าจิคาคุนิยักเคียวคุวะอาริมัสกะ
近くに薬局はありますか？
จิคาคุนิเบียวอิงวะอาริมัสกะ นะคะก็มี2อย่างด้วยกันเนาะก็คือร้านขายยาที่ใกล้กับโรงพยาบาลที่ใกล้ นะคะมีไหมนะคะเราต้องการถามเขาอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ถัดไปนะคะ อันนี้เราอาจจะป่วยค่อนข้างเยอะแล้วเราอยากไปโรงพยาบาลเนาะก็อาจจะใช้คำนี้บอกเขาก็ได้นะคะว่าตอนนี้เราอยากไปนะคะ病院へ行きたい
病院へ行きたいです。
病院คือโรงพยาบาลเนาะใช้ คำช่วยเอะเพราะว่ามันใช้คำกริยาอิคุนั่นเองเนาะก็คือใต้เป็นการบ่งบอกถึงความอยากนะคะตัดมัสออกแล้วเติมใต้ไปเลยนะคะมันก็เลยแปลว่า病院へ行きたいですนะคะ ถัดไปกรุณาเรียกรถพยาบาลให้หน่อยนะคะ อันนี้นะคะภาษาญี่ปุ่นเราจะพูดว่าคิวคิวชาโอโยนเดคุดาไซ
救急車を呼んでください。
คิวคิวชาแปลว่ารถพยาบาลนะคะโอ ยนเดคุดาไซเนาะใครใช้คำช่วยโอมาย่นคือโยมุนั่นคือเรียกนั่นเองนะคะคุดาไซคือเป็นการประโยคการร้องขอนะคะให้เขาช่วยเรียกให้หน่อยนะคะ โอเคนะคะทีนี้คุณหมอมาถึงโรงพยาบาลแล้วคุณหมอถามอาการคนไข้นะคะมีตัวอย่างประโยคอะไรนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันคุณหมอถามว่าไม่สบายตรงไหนนะคะどのあたりの調子が良くないですか
どのあたりの調子がよくないのですか？
อันนี้เรามาดูความหมายทีละอันนะโดโนอาทาริโนโชชิโชชิแปลว่า สภาพเนาะ อาทาริคือตรงไหนอ่ะตรงไหนที่มันมีสภาพการที่ไม่ดีก็คือโยคุไนแปลว่าไม่ดีโยคุโยยแปลว่าดีใช่ไหมแต่เราต้องการจะบอกว่าไม่ดีก็คือโยคุไนนั่นเองนะคะจากคำว่าดีจะแปลว่าไม่ดีนะคะนี่คุณหมอก็ถามว่าไม่สบายตรงไหนนั่นเองนะคะ ถัดมาตัวนี้นะคะเป็นอะไรมานะคะอันนี้คำสั้นๆโดชิมาชิตะกะ
どうしましたか？
อันนี้จะแปลว่าเป็นอะไรมานะคะคุณหมออาจจะใช้คำสั้นๆตรงนี้หรือพยาบาลเนาะตอนที่เขาสอบประวัติเราเขาก็อาจจะมีคำถามตรงนี้มาก็ได้นะคะ ถัดมานะคะ คุณหมอบอกว่ามีอาการตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะอิสึโกโรฮัชโชชิมาชิตะกะ
いつごろ発症しましたか？
อิสึโกโรนะคะเมื่อไหร่นั่นเองประมาณช่วงไหนนะคะอิสึคือเมื่อไหร่ใช่ไหมโกโรคือประมาณช่วงไหนนะคะฮัตโชก็คืออาการเจ็บป่วยนั่นเองนะคะชิมัสตะเป็นรูปอดีตเนาะก็คือคุณมีอาการตรงเนี้ยที่เจ็บป่วยตรงเนี้ย ตั้งแต่เมื่อไหร่นั่นเองนะคะ ถัดมา แพ้อะไรมาหรือเปล่านั่นนี่ค่ะโนอาเลรุกิวะอาริมัสกะ
何かのアレルギーはありますか？
นั่นนี่ค่ะแปลว่าอะไรนะคะใช้คำช่วยโนมาเชื่อมอาเลรุกิคือการแพ้นั่นเองนะคะแล้วตามด้วยคำช่วยวะแล้วอาริมัสกะนะคะเป็นการเน้นเนาะปกติอาริมัสเนาะเราจะใช้คำช่วยการใช่ไหมคะแต่อันนี้คุณหมอต้องการจะเน้นว่าคุณไปแพ้อะไรมาหรือเปล่าก็เลยใช้คำช่วยวะมานะคะเป็นการเน้นย้ำเน้นความรู้สึกนั่นเองนะคะโอเคนะคะน่าจะเข้าใจกันอยู่นะ ถัดมานะคะเจ็บตรงไหนนะคะคุณหมอถามว่าเจ็บตรงไหนโดโคกะอิตามิมัสกะ
どこが痛みますか？
โดโคคือที่ไหนใช้คำช่วยกะมาอิตามิคือแปลว่าเจ็บนะคะเป็นรูปสุภาพเป็นอิตามิมัสนะคะตรงนี้ก็เลยแปลว่าเจ็บตรงไหนนั่นเองนะคะ ต่อมามาดูรูปประโยคบอกอาการเจ็บปวดกันบ้างเนาะรูปประโยคของเขาก็ง่ายๆก็คืออวัยวะร่างกายในส่วนที่เราเจ็บหรือปวดจำได้ไหมที่พี่เคยสอนในเรื่องของอวัยวะมันจะเอามาใช้ตรงนี้นี่เองนะคะแล้วก็เอาคำศัพท์เกี่ยวกับอวัยวะใส่ข้างหน้าแล้วตามด้วยกะอิไตเดสนะคะมันจะแปลว่าเจ็บอะไรหรือปวดอะไรนะคะปวดอวัยวะอะไรหรือเจ็บอวัยวะอะไรนั่นเองนะคะเดี๋ยวมาดูตัวอย่างประโยคดีกว่าจะได้เห็นภาพนะตัวอย่างการเจ็บป่วยพื้นฐานนะคะมีอะไรบ้างอันแรกเลย อะไรเอ่ยปวดท้องนะคะโอนาคากาอิไตเดส
お腹が痛いです。
โอนาคาคือท้องตามด้วยกะอิไตเดสก็คือปวดท้องนั่นเองนะคะ การเจ็บปวดถัดไป ปวดฟันค่ะฮากาอิไตเดส
歯が痛いです。
ถัดไปค่ะนี่อะไรเอ่ยปวดหัวนะคะอัตมากะอิไตเดส
頭が痛いです。
และอันนี้ค่ะมีอะไรเอ่ยเจ็บคอโนโดกะอิไตเดส
喉が痛いです。
อันนี้คือเจ็บข้างในคอเนาะอย่างที่บอกคำว่าคอมี2อย่างคือคุบิกับโนโดกรณีที่เราเจ็บคอนะคะคือมันเจ็บข้างในนะคะเราก็เลยใช้โนโดนะคะถัดมา อันนี้อะไรเอ่ยมีน้ำมูกเลยเป็นหวัดนะคะคาเซโอฮิเตอิมัส
風邪をひいています。
คาเซก็คือหวัดนะคะฮิคุก็คือเป็นเนาะคือเป็นหวัดนะคะถ้าเราต้องการจะบอกเป็นหวัดเราก็ใช้คำนี้ได้นะ ถัดมาการเจ็บพื้นฐานอีกอันนึงคือมีอะไรเอ่ยมีน้ำมูกไหลนะคะฮานามิสึกะเดมัส
鼻水が出ます。
ฮานะคือจมูกมิสึคือน้ำนะคะรวมกันเป็นน้ำมูกนะคะเดมัสก็คือไหลหรือออกมานั่นเองนะคะก็นี่ก็เลยแปลว่าน้ำมูกไหลนะ ถัดมานะคะโอ้มีเลือดออกด้วยเลือดออกนั่นเองนะคะจิกาเดเตอิมัส
血が出ています。
จิแปลว่าเลือดนะคะเดเตอิมัสคือเลือดกำลังออกอยู่เลยนะคะสภาพการที่แบบเลือดออกอยู่นะคะ อันที่สองโอ้ดูวิงเวียนเลยนะคะเวียนหัวหน้ามืดนะคะภาษาญี่ปุ่นพูดว่าเมไมกาชิมัส
めまいがします。
อันนี้กรณีเราไปยืนตากแดดนานๆหรือไม่ได้กินข้าวเนาะก็อาจจะเวียนหัวหน้ามืดได้นะคะใช้คำนี้เลยนะคะถัดมาอะไรเอ่ยโอ้น้ำร้อนลวกหรือเปล่าเนี่ยใช่แล้วแพ้ไฟ ไหม้ไฟลวกน้ำร้อนลวกนะคะ ภาษาญี่ปุ่นพูดว่า ยาเคโดโอชิมาชิตะ
やけどをしました。
นะคะอันนี้กรณีน้ำร้อนลวกนะคะก็ใช้คำนี้เลยถัดมา อะไรเอ่ยเหมือนไอเลยเนาะใช่แล้วไอนะคะภาษาญี่ปุ่นพูดว่าเซคิกาเดมัส
咳が出ます。
และถัดมาค่ะกระดูกหักนะคะนี่เจ็บป่วยพื้นฐานหรือเปล่าเนี่ยกระดูกหักค่อนข้างแบบเยอะนิดนึงเนาะภาษาญี่ปุ่นพูดว่าโคเซสึชิมาชิตะ
骨折しました。
โคสึนะคะตัวนี้จะแปลว่ากระดูกเนาะเซสึแปลว่าหักนั่นเองนะคะรวมกัน2ตัวก็เลยเป็นกระดูกหักนะคะแล้วก็เป็นรูปอดีตเนาะชิมาชิตะมันหักไปแล้วนะคะก็คือเป็นรูปอดีตนั่นเอง และต่อไปนะคะอะไรเอ่ยอาการเหมือนแบบจะอ้วกเลยเนาะคลื่นไส้นะคะนี่คลื่นไส้อาเจียนนั่นเองภาษาญี่ปุ่นพูดว่าฮาคิเคกาชิมัส
吐き気がします。
นะคะกรณีคลื่นไส้ใช้คำนี้เลยถัดมาดูอะไรเนี่ย คัดจมูกนั่นเองนะคะภาษาญี่ปุ่นเราจะพูดว่าฮานากะซึมาริมัส
鼻が詰まります。
ฮานะคือจมูกนะคะซึมาริคือตันอะไรที่ไปอุดตันนั่นเองนะคะ อุดตันจมูกก็คือคัดจมูกนั่นเองค่ะ ถัดมาอะไรอ่ะดูหนาวสั่นเลยนะคะ รู้สึกว่าหนาวกรณีแบบตอนเราไม่สบายเนอะเราก็จะมีหนาวสั่นนะคะภาษาญี่ปุ่นเราจะพูดว่าซามุเคะกาชิมัส
寒気がします。
นะคะนี่หนาวสั่นนะคะถัดมาอะไรเอ่ยดูหน้าแดงก่ำเลยตัวร้อนมีไข้นั่นเองนะคะภาษาญี่ปุ่นจะพูดว่าเนซึกะอาริมัส
熱があります。
เนซึแปลว่าร้อนความร้อนนะคะกะอาริมัสก็คือมีใช่ไหมมีความร้อนนั่นหมายถึงมีไข้ตัวร้อนนั่นเองค่ะ ถัดมา อะไรเอ่ยเข้าห้องน้ำ ท้องเสียนะคะภาษาญี่ปุ่นพูดว่าเกลิโอชิเตมัส
下痢をしています。
นี่เราต้องบอกคือเราท้องเสียอยู่อย่างนี้นะคะเกลิคือท้องเสียนะคะชิเตมัสบ่งบอกสภาพการใช่ไหมคะอันนี้ก็คือเราต้องการบอกว่าเราท้องเสียอยู่เราก็ใช้ตัวนี้เลยนะคะถัดมา อันนี้เหมือนกันแต่ดูแบบคุณคิดเยอะนิดนึงเนาะ อะไรเอ่ยท้องผูกนะคะเข้าห้องน้ำท้องผูกภาษาญี่ปุ่นพูดว่าเบมปิเดส
便秘です。
นะคะใครท้องผูกนะคะก็ใช้คำนี้เลย ต่อมาอันนี้อะไรเนี่ยดูเหนื่อยๆอ่อนเพลียนะคะภาษาญี่ปุ่นพูดว่าคาราดะกาดารุยเดส
体がだるいです。
คาราดะคือร่างกายดารุยคือไม่มีแรงอ่อนเพลียปกเปียกอะไรเนี่ยนะคะก็ใช้คำนี้เลยนะคะถ้าเรารู้สึกเหนื่อยไม่มีแรงนะคะคาราดะกะดารุยเดสนะคะ และถัดมาอะไรอ่ะเหมือนปวดหลังเลยเนาะใช่แล้วปวดหลังนะคะอันนี้จะพูดว่าเซนาขะกะอิไตเดสเซนาขะคือหลังนะคะส่วนกะอิไตก็คือเจ็บหรือปวดนั่นเองนะคะและอีกคำหนึ่งปวดหลังปวดเอวนะคะภาษาญี่ปุ่นพูดว่าโยซึเดส โยซึแปลว่าปวดหลังปวดเอวนะคะก็คือมีความหมายเดียวกับเซนาขะเลยแต่เซนาขะมันจะเหมือนทั้งแผ่นหลังอะเนาะแต่ว่าถ้าโยซึเหมือนปวดที่บั้นเอวอะนะคะก็จะเป็นแต่ความหมายก็ใกล้เคียงกันนะคะคือปวดตรงด้านหลังทั้งหมดนะคะ ถ้าดูจากคันจิเนาะก็ยังมีคันจิที่ตัวว่าอิไต้นะคะตัวอิไต้ที่แปลว่าเจ็บนะคะ และอีกตัวคันจิอีกตัวหนึ่งก็คือเกี่ยวกับเอวนะคะคือเอามารวมกันก็เลยแปลว่าปวดหลังปวดเอวนั่นเองนะคะ ถัดมาอะไรอ่ะ ฟันผุนะคะ เราจะพูดว่ามุชิบะนินาริมาชิตะ
虫歯になりました。
มุชิบะแปลว่าแมงกินฟันนะคะมุชิแมลงบะ หรือฮะนะคะแปลว่าฟันแมลงกับฟันมันก็เลยแปลว่าแมงกินฟันนะคะคือฟันผุนั่นเองนะคะแล้วก็นินาริมาชิตะแปลว่ากลายเป็นคือฉันกลายเป็นคนฟันผุไปเสียแล้วนะคะอันนี้คือถ้าแปลแบบในรูปประโยคยาวๆนะคะแต่ว่าสั้นๆก็คือฟันผุนั่นแหละนะคะ ถัดมาอันนี้อะไรอ่ะอ้วกเหรออาเจียนนะคะภาษาญี่ปุ่นพูดว่าฮาคิมาชิตะ
吐きました。
นะคะอันนี้กรณีอ้วกนะคะออกมานะคะถัดมา อะไรเด้อไม่ค่อยอยากจะกินข้าวเลยเบื่ออาหารนะคะคือไม่อยากกินนั่นเอง ภาษาญี่ปุ่นพูดว่า食欲がありません
食欲がありません。
ก็คือไม่มีความอยากจะกินข้าวนั่นเองนะคะ食มันแปลว่าเกี่ยวกับการกินใช่ไหมโยคุก็คืออยากนะคะอยากจะกินแต่อาริมาเซนแปลว่าไม่มีอาริมัสมีใช่ไหมคะอาริมาเซนเป็นรูปปฏิเสธก็คือไม่มีความอยากจะกินข้าวนะคะ และถัดมาอะไรอ่ะคันแน่เลยใช่แล้วคันนะคะคายุยเดส
かゆいです。
คายุยแปลว่าคันนะคะเราบอกเหมือนเราคันเราอาจจะแพ้อะไรมานะคะเราก็บอกอาการคุณหมอได้นะคะ ต่อมาโอ้เมาค้างนะคะเมาค้างภาษาญี่ปุ่นพูดว่าฟุสคาโยอิเดส
二日酔いです。
ฟุสคาโยอินะคะฟุสคะคือวันที่2ถูกไหมคะ โยยก็คือเมานะคะเมาวันที่2นั่นหมายถึงว่าการเมาค้างนะคะกินวันนี้แต่พอวันตื่นมาตอนเช้าของวันพรุ่งนี้ก็ยังรู้สึกมึนงงอยู่อันนี้คืออาการเมาค้างนะคะ ถัดมา โอ้คันใหญ่เลยนะคะเป็นลมพิษนะมีตุ่มด้วยเนาะ ภาษาญี่ปุ่นเราพูดว่าจินมาชิงกะเดมาชิตะ
じんましんが出ました。
จินมาชินแปลว่าลมพิษนะคะเดมาชิตะก็คือออกมาลมพิษออกมานั่นเองนะคะเป็นตุ่มคันออกมานะคะ และถัดมา เหมือนจะปวดฟันอีกเลยอะแต่บวมนะคะคือเราปวดแล้วมันมีอาการบวมออกมาภาษาญี่ปุ่นจะพูดว่าฮาเรเตอิมัส
腫れています。
คืออาการที่มีอะไรบวมๆออกมานะคะ ถัดมา อะไรเนี่ยอะไร หกล้มนะคะก็เลยเราบอกเราไปมีบาดแผลแล้วเราหกล้มนะคะเราก็พูดว่าโคโรบิมาสตะ
転びました。
ก็คือเราหกล้มแล้วเป็นแผลมาเนาะเราก็อาจจะบอกว่าเราไปหกล้มมาอย่างนี้นะคะก็ได้ ต่อมา อะไรอ่ะมีดบาดนะคะไนฟุเดคิริมาสตะ
ナイフで切りました。
ไนฟุแปลว่ามีดเนาะคิริมัสแปลว่า บาดนะคะก็คือถูกบาดโดยมีดนั่นเองใช้คำช่วยเดมาคำช่วยเดตัวนี้ในที่นี้หมายถึงว่าโดยนะคะ บ่งบอกถึงสาเหตุนะคะก็คือถูกบาดโดยมีดนะคะตัวนี้เป็นยังไงบ้างคะวันนี้เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับรูปประโยคเนาะเกี่ยวกับการเจ็บป่วยนะคะพื้นฐานแล้วก็เวลาที่เราไปโรงพยาบาลหรือเราอยากจะไปโรงพยาบาลอะไรเงี้ยค่ะก็มีรูปตัวอย่างประโยคมาให้ดูนะคะเผื่อเราจะต้องไปญี่ปุ่นนะคะแล้วเกิดไปเจ็บป่วยที่นู่นนะคะก็ลองเอาไปใช้กันดูเนาะจริงๆเราก็ไม่อยากให้เอามาใช้สักเท่าไหร่นะคะเพราะว่าเจ็บป่วยมันก็ไม่ค่อยดีเนาะเราควรจะรักษาสุขภาพให้แข็งแรงจะดีกว่านะคะโอเคนะคะเดี๋ยวเรามาดูประโยคถัดไปที่จะนำเสนอคือคำพูดเวลาไปเยี่ยมคนป่วยหรือคำพูดให้กำลังใจคนป่วยเนาะอันนี้กรณีเราไปเยี่ยมไข้นะคะเรา ภาษาญี่ปุ่นนะคะเราจะพูดว่าโอมิไม โอมิไมนะคะโอมิไมคือการไปเยี่ยมคนป่วยนะคะทีนี้มีคำพูดอะไรบ้างเวลาเราไปเยี่ยมเขาเนาะเราต้องให้กำลังใจเขาใช่ไหมคะเวลาไปเยี่ยม คือเขาอาจจะเขากำลังพักฟื้นอยู่หรือมีการเจ็บป่วยอยู่นะคะเราก็สามารถใช้คำนี้ได้นะคะภาษาญี่ปุ่นพูดว่าโอไดจินิ
お大事に。
ก็คือดูแลตัวเองให้หายเร็วๆนะอะไรอย่างนี้นะคะอันนี้เราก็เวลาไปเยี่ยมคนป่วยใช้คำนี้ก็ได้นะคะและอีกคำหนึ่งที่อยากจะนำเสนอก็คือขอให้หายเร็วๆนะนะคะฮายาคุเกงกินินาเตกุดาไซ
早く元気になってください。
ก็คือฮายาคุคือเร็วๆเกงกิคือแข็งแรงนินารุคือกลายเป็นคุดาไซคือเป็นการร้องขอใช่ไหมคะขอให้คุณหายป่วยเร็วๆนั่นเองนะคะก็จะใช้คำนี้ก็ได้นะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะวันนี้ได้เรียนรูปแบบประโยคไปหลายแบบเลยเนาะตั้งแต่จะไปโรงพยาบาลไปหาคุณหมอคุณหมอจะพูดอะไรแล้วบอกอาการเจ็บป่วยพื้นฐานรวมถึงเวลาเราไปเยี่ยมคนอื่นนะคะเราจะพูดว่ายังไงนะคะยังไงนะคะลองไปฝึกทบทวนฝึกพูดกันนะคะเวลาที่เราเจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะจะได้หยิบนำมาใช้ได้อย่างทันทีนะคะและวันนี้นะคะทางช่อง Homemade Smile Video ของเรานะคะก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะคราวหน้านะคะก็ยังคงมีความรู้ภาษาญี่ปุ่นมานำเสนอกันเช่นเคยนะคะอย่าลืมติดตามของช่องของเราด้วยนะคะและจะไม่พลาดสิ่งดีๆที่เกี่ยวกับญี่ปุ่นค่ะถึงพี่อาจจะไม่ได้เก่งอะไรมากมายเนาะแต่สิ่งที่พี่รู้อยู่นะคะพี่ก็จะพยายามถ่ายทอดออกมาให้เข้าใจง่ายนะคะเพราะว่าก็เข้าใจอยู่เนาะว่าการที่เริ่มเรียนภาษาญี่ปุ่นด้วยตัวเองเนี่ยมันค่อนข้างยากขนาดพี่เรียนเป็นวิชาเอกพี่ยังคิดว่ายากเลยนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ยากเกินความสามารถเรานะคะสู้ๆนะคะแล้วพบกันใหม่ในคราวหน้านะคะมาตะไอมาโช
頑張ろう。
สวัสดีค่ะ
ありがとうございます。